คืมแต่บ่ตก แม่ปตามีปลาในน้องเนี่ย
อืม
คือสิลายอยู่ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อจ้าเด้อปลา
ก็คือกันหมด
ปลาขอนปลาน้ำขอนปลาน้ำน้ำบก สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า พบพอกันยามเช้าพี่น้องตอนนี้กำลัง ออกนาก็มีจืนเนาะมีถือกระคุแล้วก็กระตาเนาะ แล้วก็สวิงเนาะ ว่าเฮาสิได้หยัง ไปเบิ่งเขาเลยเนาะหลังจากพ้นบ่ตกเป็นจังใดเนาะเขาเฮาเนาะ แห้งแล้งตายบ่ละบ่หรือจังใดเนาะ หญ้าเกิดถ่วมบ่ละบ่เลยแนวใด ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องจ้า อืมมันเขาเจ้านี่เสียหญ้าออกกำลังงามเลย
อืม
สัตว์ขึ้นเลยเนาะแม่ เขียวกลุ่มขึ้นเลยนี่ ตอนมีหญ้าน่ะคือบ่งาม ดีขึ้นเลยเด้นี่
เอามาอย่างกว่าสักคงน้อยหนึ่ง หาหกแง
<laughs> ไปหักอนนามัยอีก
เราจะให้มันตัวยังไง
อย่าพึ่งก้อใหญ่ไร <laughs>
นี่นี่แล้วบ่มียอดบ่
บ่มีดอกมีแต่ขึ้นเหี่ยวอันบักใหญ่เขาเห็น
อืม มาปางถ้าเมื่อหยัง ย่างย่างแล้ว
ฝนตกลิ้นได้นี่พ่อ นี่กำลังลงมิดเงียบๆเลยเนี่ย ไปเบิ่งเขานำกันจ้ะพี่น้อง โอ้พ่อใหญ่จอยเปิดเครื่องสด เสียงดังตับเต็บเนี่ย มักหยานี่เต็มส่งเต็มแพร่นี่พี่น้องเลย <coughs> เต็ม โอ้ล้างของหมูเรียบร้อยละ <coughs> นี่พี่น้อง เขา กำลังแตกกอพี่น้องจ้า กำลังแตกกอน้ำกระบกปัน กำลังเคี้ยวปื้อขึ้นเลยเนาะ แนมจนบ่สอดจนบ่เห็นขี้ดินไปเลย น้ำก็มาบกมาแห้ง กำลังงามเลยอันนี้ดำใหม่นี่ ตายน้ำก็มี <coughs> มีไหเดียวนี่แหละแต่ว่า ดำใหม่แล้วโคตรบ่งามเลย ผลสัตว์มานี่คือสิคักอยู่ เขางามพี่น้องเอ้ย งามคือเก่า ผลบ่ตกใส่ก็ได้ น้าอื่นตึนอยู่ เขางามเลยนะพ่อเนาะ อืม งามมาเลยแนมไปบ่เห็นคันนาเลย งามแห้งพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ละไห่ถือว่าโอเคอยู่เนาะมีไห่แต่ว่าดำใหม่ๆอะไรบ่งามเนาะ เขาเพียงก็ลึกจึดเลย งามแห้ง มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะสิบ่ให้ผ่านเลยพี่น้อง พอมัน เว้าเว้าเกินนะอืมเว้าบ่แม่นความจริง แล้วก็เข้าใจมาบ่แม่นความจริงเนาะ <coughs> เฮาก็สิได้เว้า เว้าว่าเออ ครอบครัวสาวนัดนั้นต่อแลว่าซั่น ต่อแลว่าซั่นเอาเงินนั่นที่ว่าให้สร้างวัดไปสร้างเฮือนตัวเองจนแล้วว่าซั่น เฮาเลยบ่เคยเลย นั่นนี่ก็ว่าคนที่เว้าแต่คนอื่นนั่นแหละตอแลนะ อิจฉาคนอื่นตอแล ตอแลแบบจากหน้ามือไปหลังมือเว้าแต่คนอื่นคนที่เว้าแต่หมู่นะมันบ่ดีดอก อืม ถ้าคนดีนะคือสิบ่เว้าแต่คนอื่นเนาะ และเงินที่ให้สร้างวัดก็คือสร้างวัด เงินที่เฮ็ดเฮือนเฮาน่ะก็คือเงินนำผักนำแห้งเฮาเงินที่เฮาหาเองบ่เคยสิเอาเงินมาสร้างวัดมาเฮ็ดเฮือนตัวเองดอกย่านบาปบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกเนาะ <coughs> เว้านั่นน่ะก็เว้า คนแต่เว้าคนอื่นนั่นแหละต่อแลนะพี่น้องเอ้ยคนแต่เว้าคนอื่นน่ะคนนิสัยบ่ดี ถ้าคนดีบ่เว้าแต่คนอื่น และคนที่มาเม้นเนาะก็เจ้าเข้าใจผิดแล้วที่เข้าใจนั่นน่ะ มาเว้าว่าเอาเอาเงิน <coughs> สร้างวัดเฮ็ดเฮือนตัวเองจนแล้วนะ อันนี้เป็นเงินน้ำผักน้ำแห้งเงินที่หาเอง บ่ได้เอาเงินสร้างวัดเงินสร้างวัดก็คือเงินสร้างวัดเนาะเพิ่นผากมาโมมาทานเหตุวัดเหตุว่าก็คือเหตุวัดเนาะ คนที่เว้าแต่คนอื่นนั่น บ่ดีแล้ว ตอแลแล้ว ให้เจ้าเข้าใจ <coughs> เข้าใจผิดให้เข้าใจใหม่เด้อ ที่มาเว้าแบบนั้น มาดราม่าแต่เช้าเลยเนาะ ตื่นมาก็เห็นโลด คือสิอยากเว้าแห้งอะไร ได้หับอันเห็นคนอื่นได้หับของฝากของยังนี่แบบ อิสาอยู่บ่ได้ ต้องเขามาแบบดราม่าโลด คนที่เขาหายเขาก็เต็มใจหาย <coughs> เต็มใจหายเนาะเขาก็เต็มใจหับ หับแน่ กินแหน่ทานน้ำของใดที่เป็น ของทานของใดที่เป็นของดีๆเขาก็ทานเนาะ เป็นหมักมงหมักไหม้ก็แจกจ่ายให้พี่น้องข้างเฮือนข้างบ้าน ไปหมู่ไปทาน <coughs> เป็นขนมข้าวต้มยังมากินเองเนาะ เป็นกระโทนกระเทนอะไรอย่างเนี่ยก็ไม่ใหญ่จืดเพิ่นก็เอาไปวัดไปว่า เป็นเทียนเป็นหยังก็ไปทานเบิดเนาะ ตอนนี้ก็มาเอาปลาพี่น้องเลยว่าจะให้เรื่องนี้ผ่านกับ วายผ่านดอกคอเว้าในจักหน่อยเนาะ ขอเว้าให้เข้าใจ เบิ่งให้ออกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดตอแลผู้ใดบ่ตอแลเบิ่งให้ออกเด้อ มีหยังเฮาสิเว้าความจริงเลยเว้าความจริงเว้าตรงจนว่า เอฟ ซี บ่มักเลยแหละ เอฟ ซี หลายฐานเนาะก็บ่มักความที่ว่าเฮาเว้าตรงเว้าตรงเกินเนาะ ป้าแม่เพื่อเจ้าสิ เอาน้ำออกเบิดบ่ได้แม่นของง่ายเด้ น้ำเต็มไหนามาตักออกไปได้ได้ อืมน้ำยังเต็มไหนาเขาก็งามอะไรรอพี่น้อง ให้ที่ว่าอยู่น้ำมาลีได้จังมีน้ำ แถวนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เนาะ แม่ยายจืดเลยลงแต่วัดทำแต่บุญเนาะ ยังมาหาเว่าว่าครอบครัวเฮาตอแลว่าซ่าน เบิ่งก้อนจังเว่าว่าตอแล เบิ่งให้คักๆ เบิ่งคนบ่ออกว่าเจ้าจังมาเว่าว่าครอบครัวเขาตอแล <laughs> เว่าเลยอยากหัว อ้าเด็กๆ อุ้ยปลาบ่อนอยู่ตวมๆอยู่ ว้าวได้ปลาเลยพี่น้อง ปลาดุก
หืม
พอยังจอยลงลุยเลยตอนนี้เนาะ เพราะว่าตักน้ำบกแล้ว
อืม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 
เด้ปักมือเลยเด้ เจ็บปะโทไปจัง อืม ลงป่าเขาเลย <laughs> ลงหลายคนจะหมุนเนาะลงหน่อยๆคน มีแต่พอยายจอยลงผู้เดียว ไปครับไปหอดในพอบัดนี้ บ่มีผักแหวนบ่พอ ผักแหวนมากินกับแกงหน่อไม้ เขาเตี้ยเนาะ ปลาดุกปักแม่ใหญ่จืดไปจะได้แม่เจ็บแห้งบ่แม่
โอ้ยเจ็บปวดกว่าแดงเบิดผู้
อืมจนมือสั่นดอยๆบางคนน่ะบ่เจ็บแต่บางคนน่ะเจ็บจนว่าไข่แตกผู้ใดพี่น้องเอ้ย
เจ็บหอนหัวเข่าหอด
โอ้
แขนศอก
เจ็บพอทั่วเข่าแขนศอกแม่ใหญ่จืด อืม ปลาซิวเต้นดองแดงดองแดง ปลาทูหน่อไม้ไหล เมื่อนี่ก็บุกสวนน่ะไม่ไหลพอยายจอยพี่น้องเมื่อวานนี่แม่ยายจื้นก็มาเอา มาเอาไปต้ม สิลงไปผากแม่แก้มบุ๋มพอ สีสังลางอยู่นะไม่ไหล ลายขักปันยังพี่น้องเอ้ยเป็นหน่อเป็นหน่อโอ้ย เต็มกอเลยหลับสาบอยู่ อืม แม่นเบิดนะไม่ โอ้ โอ้ยพุ่นอะ เป็นหน่อรับสาบเลยพี่น้อง แม่นเบิดเลยทั้งในพอพอ เต็มอยู่ เป็นซิปอันพอเอ้ยเจ้าสิห่วงไว้ยังกอหนึ่งเป็นซิปเป็นซิป
โอ้ยเขาอยากจะไปเห็นของบุกชอนกอเดียวแต่เศร้าป่าย
พี่พี่พี่
แต่ละกอมึงดูพี่น้อง
กอมันใหญ่ของเฮาของบุกชอนน่ะ
อืม
กอหนึ่งตั้งเศร้าปลายยอด
มีแต่อันบักใหญ่โอ้ป้าเถอะ อืม กอนี่ก็ได้
มันใหญ่ขึ้นมันก็งำอย่างเห็นบ่
อื
ใหญ่บ่เด้อ
ม แต่ละกอ อันบักใหญ่บักใหญ่เลยเนาะ ระวังโจรมาหลักเด้อพ่อ
มันตายพ่อแบบนี้
ว้า
ได้จะทงหนึ่งเลยนะ ได้จะทงหนึ่ง
มีแต่อันบักใหญ่บักใหญ่เลยเต็มเนี่ย
ไม่ปล่อยได้ประเด็นมันขึ้นไปดี
พ่อใหญ่จ่อยเราห่วงหน่อไม้เรามาซ่อมเบิ่ง
มันบ่แม่น
สวัสดีพี่น้อง ปล่อยไปยังอะไร โอ้เอาไป
ปล่อยไปยังว่าไง
โอ้ยคือมาแม่ง
แม่งคือบ่ปล่อยมันโหลดแม่หามันขึ้นเลย
โอ้
ปล่อยมันเอาลูกซะ
อืม
โอ้
อืม
นี่เขาป่าก็มีเลย
ข้าแม่นกอหน่อไม้ลายแห่งบ่เว้าเลย
ไม่ไปป่าก็ไม่ไปบ้านนี่ยังไม่ไปไพ่ยังวะ
มีเบิดพี่น้องเอ้ยพอกอหน่อไม้
เขาจะหาด้วยเขาแต่
เอา
อันนี้เขามาแต่ป่าก็ได้
ขางทางนั้นก็เต็มรับสาบใช่ไหมพ่อ หน่อไม้แล้วพี่น้องนี่พ่อขึ้นเหี่ยวขึ้น เทิง
ดูในก้อนกันนะ
มีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนี่รับสาบเลย แต่ละกอมีคู่กอรับสาบแต่พวกพี่น้องพ่อ
แดงมันเอาไป
ผู้ป้าผมมีแต่อันใหญ่ๆพอทั้งน่ะ
แดงมันเนาะ
โอ้ย
นี่คือแดง
สะออนสะออน
นี่แดงมัน
กอนี่ก็ได้ โอ้ยพี่น้องผู้ผู้ผู้ มีแต่อันบักใหญ่บักใหญ่เลยตั้งสงบสงบอยู่พอ
นี่คือมาเนี่ยหาคนขับลง
อืม
ยังไงสิปลูกให้เต็มได้ผมจอยสิปลูกให้เต็มได้ที่จะมาเนี่ย
อืม ป้าป้า
ไป
มีแต่อันใหญ่ๆพอข้างทางนั้นกันเนาะ มีขู่กอเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะ
เอาสองสามกอกับพ่อแกงกันนี่นะ
แม่นอันนี้จักกอพอรวมทั้งหมดนะ
สิบกอเท่านั้นได้หนึ่ง
สิบกอนะไม้สิบกอพี่
อืม
ถ้าได้ฮอดหาสิบกอเนี่ยโอ้ย
น้องเอ้ย อันนี้หักเอาหน่อยหนึ่งเนาะ ปะ
เป็นหักของ
สับลาบอยู่ขึ้นเหี่ยวกันพี่น้องค่ะ ก็ต้องไปหาไก่มาเอาหน่อไม้พ่อใหญ่จอย
ว่าคันรุ่น
กับพ่อแกง
คันปลูกคำมันใหญ่คำรุ่นเด่นหาสิบกอได้แกงมาไว้ดอก
กอซองกอกับเรือแกงพี่น้องเอ้ย เอาละเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้เด้อ
อันนี้มันน่าก็ได้สิบกอ
ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจเนาะ
แล้วมาทางไพ่มาซอยกัน
ขอบคุณหลายๆเด้ อคลิปนี้ก็มีดราม่าแต่เช้าเลยเนาะ อดบ่ได้พี่น้องว่าสิปล่อยผ่านก็ปล่อยบ่ได้เนาะ ก็เลยต้อง เว้าในจักหน่อยเนาะ สบายดีพี่น้อง